เอ๊ะวันนี้ Facebook มีอะไรมั่งนะ อืมเดี๋ยวเลื่อนดูหน่อยอ้าวเฮ้ยลูกหายไปไหนอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่นี่เลย หายไปไหนวะเนี่ย ลูกฉัน อ๋ออยู่นี่เอง
ไอ้ว่าไงเล่นด้วยดิโอ้โหแม่งเห่าอย่างเดียวเลยมันห่วงจริงๆเออบ้านหลังเนี้ย นั่นมีปิดอีก น่เอาเงี้ยมึงจะปิดทำไมเนี่ยมนุษย์อืมกูจะเล่นนะเนี่ยอ่ะปิดอีกแล้วมึงมึงมึงปิดทำไมเนี่ยโอ้เอาเอาปิดอีกเอาปิดทำไมลูกโอ้ยไม่ให้ปิดเว้ย ห้ามปิด Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ แม่งอยู่เทิร์นบนเกาะกลางเลยมึง ไม่เกรงใจใครจริงอ้าวไปซะมึงป้ายแดงด้วย
ดูจบแล้วยังไงฝากกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ชมทุกๆท่าน บ๊ายบายครับผม